ซ่งซื่อพลันคิดถึงซ่งจือเพ่ยขึ้นมา ซ่งจือเพ่ยทำงานอยู่ในสำนักราชบัณฑิต เพ่ยกัวกงเป็นราชเลขาธิการในสำนักราชบัณฑิต สำนักราชบัณฑิตเป็นหน่วยงานอิสระ เป็นสำนักที่ปรึกษาและวางแผนสูงสุดของฮ่องเต้ ไม่เกี่ยวข้องกับหกกรม ฉะนั้นเจิ้งโป๋สุยจึงไม่อาจสอดมือเข้ามายุ่งได้ คนที่มีอิทธิพลต่อความราบรื่นในการเป็นขุนนางของซ่งจือเพ่ย มีเพียงราชเลขาธิการในสำนักราชบัณฑิต ถ้าสองสกุลเกี่ยวดองกันซ่งจือเพ่ยก็จะได้รับการดูแลจากเพ่ยกัวกงเหลียนจิน มีที่พึ่งพิงสูงศักดิ์ขึ้นมาในทันใด ถึงแม้ซ่งจือเพ่ยจะมีความสามารถเหนือล้ำผู้อื่น แต่มีรากฐานไม่มั่นคง เป็นขุนนางในราชสำนัก บางครั้งไม่อาจอาศัยแต่ความสามารถ แต่ต้องมีอำนาจด้วย ดอกไม้ต้องการใบไม้แต่งเสริม คนก็ต้องการผู้อื่นเกื้อหนุน ไม่มีผู้สูงศักดิ์คอยหนุนหลัง ต่อให้มีความสามารถมากเพียงใด ก็ถูกผู้อื่นกลบฝังได้ โดยเฉพาะขุนนางบุญย่อมไม่เหมือนพวกชนชั้นสูง ที่มีฐานะมีชื่อเสียง หากไม่มีบรรดาศักดิ์แล้ว ไหนเลยจะประสบความสำเร็จได้ สาเหตุหลักที่ตอนแรกซ่งซื่อไม่อยากให้ซ่งจือเพ่ยกับเจิ้งชิงฮั่นสนิทสนมกันเกินไป ก็เป็นเพราะเจิ้งชิงฮั่นไม่มีความสำคัญใดๆในจวนอัครเสนาบดี เจิ้งปัวสุยไม่เห็นค่าของบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอก ถ้าซ่งจือเพ่ยแต่งเจิ้งชิงฮั่นเข้ามา ก็มิอาจช่วยเหลือสนับสนุนในหน้าที่การงานได้ แม้จะลือกันว่าเพ่ยกัวกงรักใคร่เอ็นดูหลานสาวมาก แต่เอ็นดูเพียงใดรักใคร่ถึงขั้นไหนนั้นก็ไม่มีผู้ใดรู้ ซ่งซื่อย่อมไม่อาจนำอนาคตของซ่งจือเพ่ยมาเดิมพันได้ แต่วันนี้ได้เห็นด้วยตาตนเอง ทั้งยังมีชายาตุนจิ้นอ๋องหาคู่ครองให้อีก งานมงคลเช่นนี้ ส่องโคมเดินหาก็ยังยากจะพบ ซ่งซื่อกวีกวาดขึ้นมา นางกำลังจะเอ่ยปาก เจิงฮูหยินก็ชิงเอ่ยขึ้น พูดไปแล้วเจิงลี่ของบ้านข้าก็มีวาสนากับจวนเพ่ยกัวกงจริงๆ เพิ่งจะได้รับการแนะนำจากเพ่ยกัวกงและแม่ทัพใหญ่เหลียนไปเป็นแม่ทัพขวาที่ชายแดน บัดนี้อยู่ที่ค่ายทหาร ทั้งมีน้ำใจทั้งถ่อมตัว จัดการเรื่องได้ราบรื่นเรียบร้อย ได้รับคำยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างมาก ข้าก็ได้ยินมาเช่นเดียวกัน เจิงลี่ช่วยเชิดหน้าชูตาให้จวนเจ้ากรมโยธา มีความสามารถ ฉลาดหลักแหลมปณิธานสูงส่ง อายุยังน้อยก็เป็นวีรบุรุษผู้กล้าแล้ว เจิงฮูหยินลำพองใจมาก กำลังจะเอ่ยปากทาบทาม หูก็ได้ยินเสียงกั้นหัวเราะของชายาจุ้นอ่องดังขึ้น เจิงลี่กล้าหาญอดทน ย่อมสั่งสมผลงานรบจนได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าไม่ใช่เพราะคำนึงถึงชื่อเสียงผลงานของเขา เขาย่อมเป็นตัวเลือกที่ดียิ่ง เจิงฮูหยินจะต้องคอยกำชับผลักดันให้มาก ฮ่องเต้และเหล่าขุนนางฝากความหวังใหญ่หลวงไว้กับเจิงลี่ วันหน้าจะต้องพระราชทานสมรสให้แน่ คำพูดดุจดั่งลูกธนูที่พุ่งเข้าเป้าอย่างจัง เจิงลี่กำลังอยู่ในช่วงดีงามที่จะได้สั่งสมผลงานรบ ถ้าแต่งภรรยามีบุตรชายขึ้นมา เป็นช่วงวัยหนุ่มที่รักใคร่ดูดดื่มยิ่ง ไม่แน่ว่าจะจิตใจหวั่นไหวจนละเลยการงานไป เจิงฮูหยินลอบคิดว่าโชคดีที่ได้ชายาจุ้นอ๋องชี้แนะ กล่าวได้อย่างมีเหตุผล สำหรับผู้หญิงจากจวนอื่นนั้น เพราะสกุลหานแห่งเจียงเป่ยถอนตัวออกไปจากราชสำนักตั้งนานแล้ว บุตรชายแต่ละคนล้วนไม่ได้รับตำแหน่งขุนนาง ทั้งวันเอาแต่วาดภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ หานฮูหยินย่อมรู้ตัวดี จึงไม่ได้เอ่ยปากสู่ขอ บุตรชายจากภรรยาเอกของตู้ฮูหยินแห่งจวนหนิงอ๋องแต่งงานไปแล้ว ในจวนมีเพียงบุตรชายที่เกิดจากอนุภรรยาสองคน ติดขัดร้ายแรงที่ฐานะ นอกจากดื่มชาแล้วนางจึงไม่ได้เอ่ยอันใดอีก คัดไปคัดมาคล้ายกับว่าชะตาลิขิตมาแล้ว ในมือซ่งซื่อยังเหลือตัวเลือกที่เหมาะสมอยู่ ซ่งซื่อมุ่งมั่นต้องการเต็มที่ แต่กลับใช้น้ำเสียงสบายๆ เจอเพ่ยของสกุลข้าอายุเพียง17 ปี ก็สอบผ่านเป็นจิ้นซื่อที่อายุน้อยที่สุดในเมืองหลวง เพิ่งจะเลื่อนตำแหน่งจากผู้เรียบเรียงตำราเป็นผู้ถวายงานอักษรในสำนักราชบัณฑิต ความจำดี ความรู้เพียบพร้อม บุคลิกสุขุมหนักแน่น เด็กสองคนนับว่าเหมาะสมกัน ไม่ทราบว่าชายาจุนอ๋องเห็นเป็นเช่นไร เห็นเป็นเช่นไรหรือย่อมต้องพอใจอย่างยิ่ง เดิมคนที่รอก็คือเจ้านี่แหละ ชายาจุนอ๋องได้สืบตื้นลึกหนาบางผู้หญิงคนอื่นมาหมดแล้ว ที่เรียกตัวพวกนางมาก็เพื่อเป็นไม้ประดับเท่านั้น ชายาจุนอ๋องเอ่ยด้วยใบหน้าสุขุมอ่อนโยน ซ่งจือเพยมีความสามารถมากความรู้ ทั้งยังทำงานอยู่ในสำนักราชบัณฑิต ฟังแล้วดูเหมาะสมจริงๆ ซ่งซื่อยินดียิ่ง ชายาจุนอ๋องย่อมยินดีเช่นกัน หอชมทิวทัศน์มีสายน้ำสีเขียวมรกตไหลวน ทุกคนไปชมด้วยกันเถอะ นางนำคนทั้งหลายออกไปนอกตึก ตลอดทางก็คุยแต่เรื่องสัพเพเหระ ไม่เอ่ยถึงเรื่องแต่งงานอีก เรื่องบนโลกนี้ ดึงดันมากไปย่อมไม่ดี เพียงเกริ่นไว้สักเล็กน้อย จึงจะเป็นแผนการอันล้ำเลิศ หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน ส่งผู้หญิงทั้งหลายเรียบร้อย ชายาจุนอ๋องก็กลับเข้าห้องหลักทางตะวันออก พอนั่งลงบนเก้าอี้พิงพนักแล้ว ชายาจุนอ๋องก็ถามเฉียวจิ้งเหิง เมื่อตอนอยู่หอชมทิวทัศน์ เหตุใดเจ้าจึงดึงจิ้นซินไปหลบด้านหลัง ทั้งยังถลึงตาใส่เจิงฮูหยินอีก เฉียวจิ้งเหิงสีหน้าเคร่งขรึม ข้าไม่ชอบสายตาเจ้าเล่ห์กลิ้งกรอกของนาง แค่มองก็รู้ว่าคิดสิ่งใดอยู่ ชายาจุนอ๋องกวาดตามองนางขมวดคิ้วหมุนขึ้น เจ้านึกว่าแสดงอารมณ์ออกมาแล้ว ก็สามารถกลบคำพูดซุบซิบนินทาพวกนั้นได้หรือ เฉียวจิ้งเหิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงสบายๆ ก็แค่สตรีที่รังแกคนอ่อนแอหวั่นเกรงผู้มีอำนาจกลุ่มหนึ่ง ถ้าถึงตาใส่นางเล็กน้อย ก็ตกใจจนตัวสั่น ชั่นอ่อนไหวเหลือเกิน อย่าได้ปะทะซึ่งหน้าไปเสียทุกเรื่อง ยืนให้สงบนิ่งเหมือนพี่สาวของเจ้าก็พอแล้ว ชายาจุนอ๋องค่อยๆสั่งสอนทีละน้อย มีบางครั้งการไม่ใส่ใจก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด ข้ารู้แค่ว่าอยากทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำเป็นไม่ใส่ใจได้ ชายาจุนอ๋องนวดคลึงบริเวณขมับ คลอดบุตรมา9 คน ในที่สุดก็มีคนที่ทำให้กัดกุมขึ้นมาจนได้ เฉียวจิ้งเหิงเป็นคนที่ไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมันที่สุดในจวนตุนจุนอ๋อง จะว่าไปเรื่องของบุตรสาว ล้วนเริ่มมาจากพวกนางพ่อแม่ พูดถึงเฉียวจิ้งเหิง ชายาจุนอ๋องก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบฐานที่ไม่ได้อบรมสั่งสอนนางอย่างเต็มที่ ปีนั้นที่เมืองทางเหนือเกิดอุทกภัยใหญ่ ชายาจุนอ๋องให้กำเนิดบุตรสาวฝาแฝด เพราะน้ำนมไม่เพียงพอ ในจวนจึงต้องเร่งหาแม่นมเป็นการด่วน น้ำท่วมท้นล้นแม่น้ำทะเลสาบ ต้องการหาแม่นมนั้นยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์เสียอีก โชคดีที่เมืองซือญาติผู้น้องของชายาจุนอ๋องเพิ่งจะแต่งให้กับชนเผ่าหลีอีตามชายแดนทางเหนือ เพิ่งคลอดบุตรชายมาจึงมีน้ำนมเพียงพอ ชายาจุนอ๋องขบคิดดูแล้ว ประการแรกเพราะน้ำนมของญาติผู้น้องมีเพียงพอ ประการที่สองหลีอีไม่ประสบปัญหาน้ำท่วม ให้บุตรสาวไปอยู่ที่นั่นย่อมปลอดภัยกว่า จึงมอบเฉียวจิ้งเหิงหนึ่งในฝาแฝดให้เมิ่งซื่อไปเลี้ยง อุทกภัยดำเนินติดต่อกันเป็นเวลา2 ปีกว่า ชายาจุนอ๋องคิดจะไปรับเฉียวจิ้งเหิงกลับมา แต่ก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นหลังภัยพิบัติ โรคระบาดที่สำคัญหลังอุทกภัยก็คือโรคท้องร่วง ในจวนตุนจิ้นอ๋องมีเด็กมาก บุตรสาวบุตรชายที่เกิดจากภรรยาเอกและอนุภรรยารวมกัน มีถึง20 กว่าคน ในบรรดานี้บุตรสาวที่เกิดจากอนุภรรยาจางซื่อเพิ่งจะคลอดได้3 เดือน ก็เป็นโรคท้องร่วง อยู่ไม่ถึงครึ่งปีก็เสียชีวิตไป บุตรชายบุตรสาวคนอื่นก็เริ่มทยอยติดโรค โดยเฉพาะบุตรสาวคนที่8 เฉียวจิ้งซิน เมื่อได้ติดโรคผ่านไปหลายเดือนอาการก็ยังคงไม่ดีขึ้น ชายาจุนอ๋องไหนเลยจะมีใจไปรับเฉียวจิ้งเหิง แค่ดูแลบุตรชายบุตรสาวในจวนให้ครบถ้วนก็นับว่าหนักหนาสาหัสแล้ว พริบตาเดียวก็ผ่านไปปีกว่า ยามชายาจุนอ๋องไปรับเฉียวจิ้งเหิงกลับมานั้น เฉียวจิ้งเหิงก็อายุ4 ขวบกว่าแล้ว บนทุ่งหญ้าของหลี่อี หญ้าป่าเติบโตรวดเร็วยิ่ง เฉียวจิ้งเหิงยืนอยู่ท่ามกลางต้นหญ้าที่สูงท่วมศีรษะ มองชายาจุนอ๋องด้วยสีหน้าระแวดระวัง สายตาราวกับพบคนแปลกหน้า แสดงกริยาห่างเหิน จนในใจชายาจุนอ๋องรู้สึกหนาวเหน็บ เดิมทีเฉียวจิ้งเหิงไม่ยอมไปกับนาง ชายาจิ้งอ๋องแทบจะต้องฉุดอย่างเต็มกำลัง จึงจะพาเฉียวจิ้งเหิงจากหลี่อีมาถึงจวนตุนจิ้นอ๋องได้ เมื่อกลับมาถึงจวนตุนจิ้นอ๋อง เฉียวจิ้งเหิงไม่กินไม่ดื่มไม่พูด เด็กน้อยอายุ4 ขวบใช้การกระทำแสดงออกถึงการคัดค้าน ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่ อายุ4 ขวบจะต่อต้านไปได้นานสักเพียงใด เด็กเมื่อต้อนยอมรับชะตาชีวิต ผ่านไปไม่กี่วันก็ดีขึ้นเอง หิวจนสุดทนก็จะยอมกินอาหารเอง ความเป็นจริงพิสูจน์ได้เห็นว่าทุกคนคิดผิดอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะยิ้มปลอบ หลอกล่อ หรือข่มขู่ เฉียวจิ้งเหิงก็ไม่สนใจสักนิด ใบหน้าเล็กที่ซูบผอมและซีดขาวจากความหิวกระหายเชิดหน้าขึ้นน้อยๆ ในดวงตากลับไม่มีแววหวาดกลัวหรืออ่อนข้อ มีเพียงความเดือดดาลเงียบๆเท่านั้น เฉียวจิ้งซินกระตุกแขนเสื้อชายาจุ้นอ๋องอย่างระมัดระวัง ถามเสียงเบา ท่านแม่ น้องสาวเป็นอะไรไป นางจะหิวจนตายหรือไม่ เด็กที่ใบหน้าเหมือนกันสองคน คนหนึ่งเชื่อมั่นและพึ่งพานาง อีกคนหนึ่งเย็นชาหมางเมินต่อนาง ชายาตุนจุนอ๋องปวดหน่วงหัวใจ หากรู้แต่แรกยอมปล่อยให้เด็กทั้งสองอดมื้อกินมื้อ ก็จะรั้งเอาไว้ข้างกายให้ได้ หากรู้แต่แรกต่อให้โรคระบาดร้ายแรงเพียงใด ก็จะรับลูกมาไว้ข้างกาย หากรู้แต่แรก ชายาจุนอ๋องเสียใจภายหลังสุดซึ้ง และก็ละอายใจต่อเฉียวจิ้งเหิงอย่างที่สุดเช่นกัน ในที่สุดชายาตุนจุนอ๋องก็ได้รับรู้ นางอาจจะเป็นภรรยาที่ตุนจุนอ๋องรักมากที่สุด อาจจะเป็นชายาที่ดีที่สุดในแคว้นกู่ อาจจะเป็นมารดาที่ดีที่สุดในสายตาของลูกอีก8 คน นางเอาชนะใจทุกคนได้หมด มีเพียงอยู่ต่อหน้าเด็กคนนี้เท่านั้นที่นางไม่ได้เป็นอะไรเลย ชายาตุนจิ้นอ๋องคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเฉียวจิ้งเหิงในวัย4 ขวบกว่า เอ่ยถามนาง เจ้าจะเอาอย่างไรกันแน่ ข้าอยากกลับหลีอี เพราะเหตุใด ที่นั่นมีแม่รองของข้า พ่อรองของข้า ยังมีพวกพี่ชายของข้าอีก เฉียวจิ้งเหิงเรียกเมืองซื่อสองสามีภรรยาที่หลี่อีว่า แม่รอง พ่อรองเสมอ เมืองซื่อให้นางเปลี่ยนคำเรียก พูดกี่ครั้งก็ไม่ยอมฟัง สุดท้ายก็ปล่อยให้นางเรียกไป อายุยังน้อยกลับสามารถกล่าววาจาที่สามารถคว้านใจคนได้ทุกคำ แม่รองของข้า พ่อรองของข้า ยังมีพวกพี่ชายของข้าอีก ช่างเป็นคำว่าของข้าที่ดียิ่งนัก เช่นนั้นสำหรับนางแล้ว ตวนจุนจิ้นอ๋อง บิดามารดาแท้ๆ พี่น้องแท้ๆนั้นเป็นอะไรกันแน่ ชายาจุนอ๋องเชี่ยวชาญการรับมือสถานการณ์ เป็นหนึ่งในการดูแลครอบครัว หากยามนี้เมื่อมองดูเฉียวจิ้งเหิง ท่าทางสงบนิ่งของชายาจิ้นอ๋องพลันมลายหายไป น้ำเสียงเฉียบขาด ข้าจึงจะเป็นท่านแม่ของเจ้า ตุนจุนอ๋องจึงจะเป็นท่านพ่อของเจ้า เฉียวจิ้งเหิงวัย4 ขวบกว่ามีสีหน้าเย็นชา ท่านบอกว่าท่านเป็นแม่ของข้า แต่ข้าเพิ่งจะเห็นท่านเป็นครั้งแรกเมื่อหลายวันก่อนเอง คล้ายกับถูกน้ำเย็นถังหนึ่งสาดเข้าใส่ หนาวสั่นเข้าไปในใจของชายาจุนอ๋อง ภายใต้การจับจ้องอย่างโกรธเคืองของเฉียวจิ้งเหิง ชายาจุนอ๋องละอายใจยิ่ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ส่งเฉียวจิ้งเหิงไปให้หลี่อี4 ปีกว่าก็เป็นเรื่องจริง ความรักใคร่ที่เมืองซื่อสองสามีภรรยา มีต่อเฉียวจิ้งเหิงในช่วง4 ปีกว่ามานี้ก็ไม่อาจมองข้ามได้ ในหัวของชายาจุนอ๋องมีภาพของเมืองซื่อยามส่งเฉียวจิ้งเหิงจากไป น้ำตาของนางท่วมเต็มใบหน้า ปวดร้าวดุจหัวใจดุจมีดกรีดเฉือน เมืองซื่อรักเอ็นดูเฉียวจิ้งเหิงดุจบุตรสาวแท้ๆ ชายาจุนอ๋องสูดลมหายใจลึกหนึ่งครั้ง เอ่ยด้วยน้ำเสียงสุขุมดังเดิม เฉียวจิ้งเหิง ทุกปีข้าอนุญาตให้เจ้าอยู่จวนตุนจุนอ๋องครึ่งปี อยู่ที่หลี่อีได้ครึ่งปี ศีรษะน้อยๆของเฉียวจิ้งเหิงสั่นไปมา ยังคงไม่ยินยอม เป้าหมายของนางคือได้อยู่ที่หลี่อีทั้งปี ขณะที่นางกำลังลังเลอยู่นั้น ชายาจิ้งอ๋องก็เอ่ย นี่เป็นการยอมถอยให้อย่างที่สุดของข้าแล้ว เฉียวจิ้งเหิงคบคิดครู่หนึ่งก็เอ่ยด้วยท่าทางเหมือนผู้ใหญ่ ก็ได้ ท่านยอมถอยก้าวหนึ่ง ข้าก็ยอมถอยก้าวหนึ่ง น้ำเสียงยังเป็นเด็กน้อย แต่สีหน้ากลับเคร่งขรึมยิ่ง ในใจของชายาจุนอ๋องได้วางแผนไว้ ใช้แผนถ่วงเวลาทำให้เฉียวจิ้งเหิงสงบลงก่อน รอจนนางอยู่อย่างสุขสำราญที่จวนตุนจิ้นอ๋องได้ครึ่งปีแล้ว ย่อมไม่คิดอยากกลับไปหลี่อีอีก ใครจะรู้ว่าครึ่งปีผ่านไป เฉียวจิ้งเหิงกลับอาละวาดร้อนรนอยากกลับหลี่อี ชายาจุนอ๋องจนปัญญา ให้เฉียวจิ้งเหิงไปอยู่ที่นั่นครึ่งเดือน ก็ส่งคนไปรับ เฉียวจิ้งเหิงตีหน้าบึ้ง ท่านแม่พูดแล้วต้องทำตามให้ได้ พูดไว้แล้วว่าครึ่งปีก็ต้องครึ่งปี ขาดไปวันหนึ่งก็ไม่นับว่าเป็นครึ่งปี คนที่มารับนางได้แต่กลับจวนตุนจุ้นอ๋องยังหดหู่รายงานตามตรงแก่ชายาตุนจุ้นอ๋อง ชายาตุนจุ้นอ๋องฟังไม่ทันจบก็ปัดถ้วยชาข้างกายจนพลิกคว่ำ หลังจากนั้น10 กว่าปีชายาจุ้นอ๋องเอาแต่คิดจะรั้งเฉียวจิ้งเหิงไว้ที่จวนตุนจุ้นอ๋อง คิดจะทำลายคำสัญญาครึ่งปีนั้นไปเสีย กล่าวกันว่าใจคนเปลี่ยนแปลงง่ายแต่เฉียวจิ้งเหิงไม่เคยเปลี่ยนแปลง นางยังคงไปหลี่อีในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของทุกปี ฟ้าสีครามของหลี่อีเสียงเนิบช้าของซอหัวม้า ม้าพันธุ์ดีที่วิ่งควบทั่วภูเขาวัวและแกะที่อ้วนท้วมสมบูรณ์ทำให้ใจของเฉียวจิ้งเหิงล่องลอยไปหา หลี่อีเป็นชนเผ่าเร่ร่อนเข้มแข็งกลุ่มใหญ่ทางเหนืออาศัยการล่าสัตว์และเลี้ยงปศุสัตว์ยังชีพชายหญิงล้วนเชี่ยวชาญการขี่ม้ายิงธนู พ่อรองของเฉียวจิ้งเหิงเป็นหัวหน้าเผ่าหลี่อีนำพาชนเผ่าบุกเบิกขยายดินแดนเด็ดขาดห้าวหาญยิ่งนัก ในสายตาของเฉียวจิ้งเหิงพ่อรองของนางเป็นวีรบุรุษบนหลังม้าหนวดโค้งเบ้าตาลึกนิสัยเด็ดเดี่ยวเปิดเผยตรงไปตรงมา มีคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระ คนที่เฉียวจิ้งเหิงนับถือมากที่สุดบนโลกนี้ก็คือพ่อรองของนาง พ่อรองของนางคิดอยากทำอะไรก็ทำตามนั้น นางอยากเป็นเหมือนพ่อรองคิดอยากจะทำสิ่งใดก็ได้ทำ ปีนั้นหลี่อีกลืนกินเผ่าพีเฉียวจิ้งเหิงอายุได้16 ปีพ่อรองมอบม้าป่าแผงคอแดงตัวหนึ่งให้นางเป็นม้าพันธุ์ดีแต่นิสัยพยศยิ่งณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ม้าป่าแผงคอแดงตะกายกีบเท้าขึ้นแผงคอพลิ้วไสวเฉียวจิ้งเหิงใจกล้าเสมอมา กระโดดพลิกกายขึ้นหลังม้า ม้าตื่นตระหนกเรี่ยวแรงของมันมหาศาลยิ่งเกือบจะสะบัดเฉียวจิ้งเหิงให้ตกลงไป แต่เฉียวจิ้งเหิงไม่กลัวสองมือดึงบังเหียนแน่น กำลังคิดจะดึงม้าให้อยู่ม้าสีขาวราวหิมะตัวหนึ่งได้วิ่งเข้ามาหานาง บนหลังม้ามีบุรุษชุดขาวผู้หนึ่งนั่งอยู่ใบหน้าสดใสคล้ายภาพมายาที่ยากจับต้องได้ สายตาอ่อนโยนดุจอากาศในช่วงฤดูใบไม้ผลิ บนร่างอาบไหลไปด้วยแสงตะวันตกดินสีแดงเจิดจ้าโชติช่วงดุจเปลวเพลิงลุกไหม้ มือขวาของบุรุษผู้นั้นสะบัดออกห่วงเชือกที่ทำมาจากเปลือกต้นซางใน มือคล้องเข้าที่หัวของม้าป่าแผงคอแดงพอดี ม้าป่าแผงคอแดงยังคงไม่ยอมถูกควบคุมวิ่งเตลิดไปข้างหน้า บุรุษผู้นั้นจับเชือกไว้สบายๆปล่อยให้ม้าวิ่งควบไป วิ่งไปครู่หนึ่งความเร็วของม้าค่อยลดลง บุรุษผู้นั้นดึงหัวหมาป่าแผงคอแดงอย่างนิ่งสงบเยือกเย็น เขาหันกลับมายิ้มให้นางรอยยิ้มนั้นสว่างสดใสไร้ซึ่งฝุ่นละอองเจือปน ม้าป่าแผงคอแดงค่อยๆเดินมาหยุดข้างกายเขา เฉียวจิ้งเหิงที่นั่งบนหลังม้าขยับเข้ามาใกล้ชายหนุ่มเก็บยิ้มเอ่ยเรียกอย่างนอบน้อม พี่สะใภ้ใหญ่ เป็นคำเรียกที่แปลกประหลาดเสียจริงเฉียวเจิ้งเหิงเลิกคิ้วดวงตาเปี่ยมด้วยแววกังขา บุรุษผู้นั้นอธิบาย ข้าคือเหลียนเฉิงแห่งจวนเพ่ยกัวกง น้องชายของแม่ทัพเหลียนจัน ที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เอง คุณชายเหลียนจันแห่งจวนเพ่ยกัวกงกับพี่สาวเฉียวจิ้งซิน ได้มั่นหมายกันเพราะเหลียนจันประจำอยู่ชายแดนจึงผัดผ่อนเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน หากวันหน้าทำพิธีแต่งงานก็จะทำการเกี่ยวดองเป็นญาติกันแล้ว มิน่าคุณชายรองสกุลเหลียนจึงเรียกนางว่าพี่สะใภ้ใหญ่ เหลียงเฉิงจะต้องจำคนผิดเป็นแน่นึกว่านางเป็นพี่สาวเฉียวจิ้งซินเพราะฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันไม่มีผิด จึงมักถูกคนเข้าใจผิดเสมอ เฉียวจิ้งเหิงขมวดคิ้วเอ่ยเสียงเย็น ใครใช้ให้เจ้ามาดึงหัวม้าป่าแผงคอแดงไว้ม้าของข้าตัวข้าย่อมบังคับเองได้ไม่ต้องให้ผู้อื่นมาช่วยหรอก พี่สะใภ้ใหญ่เข้าใจผิดแล้ว เหลียนเฉิงน้ำเสียงสุขุมสงบนิ่ง ข้างหน้ามีการดักซุ่มโจมตีอยู่ ข้ากลัวว่าท่านจะเกิดอันตรายจึงยื่นมือมารั้งม้าไว้ เฉียวจิ้งเหินเลิกคิ้วมองออกไป ทุ่งหญ้าเขียวขจีทอดยาวพันลี้ ลมโบกพัดเห็นวัวเห็นแกะอยู่ใต้พงหญ้าไหนเลยจะมีคนดักซุ่มอยู่ นางยกแส้ขึ้นสะบัดม้าป่าแผงคอแดงตะกายฝีเท้าควบตะบึงออกไป ดวงตารียาวของเหลียนเฉิงหรี่ลงเล็กน้อยเขาถอนหายใจ บังเหียนในมือตึงขึ้นม้าขาวพุ่งตามไป ควบมาได้ครึ่งทางคนของเผ่าพีที่หลงเหลืออยู่10 กว่าคนก็โผล่พรวดออกมา เพราะทั่วร่างคลุมไว้ด้วยแผ่นหญ้า หากไม่เพ่งมองให้ดีๆก็จะเห็นเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งหญ้า เฉียวจิ้งเหิงตื่นตกใจรีบดึงคันธนูออกมายิง ฝีมือยิงธนูของนางยอดเยี่ยมยิงออกไปได้2 ดอกคนที่พุ่งเข้ามาก็ถูกนางยิงตายไป2 คนแล้ว ขณะที่คิดจะยิงธนูอีกฝ่ายตรงข้ามก็ยิงธนูสวนกลับมาหลายดอก หญิงสาวเบี่ยงกายหลบ กระนั้นก็ยังมีธนูดอกหนึ่งพุ่งมาหา หน้าผากของเฉียวจิ้งเหิงผุดเหงื่อซึมขึ้นมา ทันใดนั้นม้าขาวตัวหนึ่งก็ควบมาถึง แขนยาวของเหลียนเฉิงเอื้อมออกมาขวางเบื้องหน้านางธนูยาวถูกเขาคว้าจับเอาไว้ได้ พอนางเหลือบตามองไปอีกครั้งเขาก็ได้ดึงธนูออกมายิงด้วยความเร็วประดุจสายฟ้าแลบ ฉับไวกว่านางหลายเท่า ได้ยินเพียงเสียงโหยหวนดังขึ้นระลอกหนึ่ง บุรุษที่พุ่งมาเบื้องหน้าชุดสีขาวดุจหิมะขี่ม้ายิงธนูเป็นเลิศกระทั่งท่าทางยามสังหารคนก็ยังสง่างาม เขาเป็นญาติผ่านการแต่งงานของสกุลนาง นายน้อยรองเหลียนเฉิงแห่งจวนเพ่ยกัวกง ใจของเฉียวจิ้งเหิงมีเปลวเพลิงปะทุขึ้น คนที่นางตามหาต้องเป็นบุรุษเช่นเดียวกับพ่อรองของนางเป็นวีรบุรุษบนหลังม้ามีคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระ ยิ้มเย้ยไปทั่วยุทธภพ